สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ24 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐนั้นไม่กำหนดให้รัสเซียเป็นรัฐสนับสนุนก่อการร้ายเนื่องด้วยไม่เข้ากับหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องจากคำพูดของทางด้านเบสฟานชาร์กเอกอัครราชทูตผู้แทนพิเศษของสหรัฐอเมริกาด้านยุติธรรมอาญาระหว่างประเทศนะครับ ความคิดเห็นของเธอนั้นมีขึ้นขณะที่รัฐสภาของสหภาพยุโรปยกมือเห็นชอบมติเรียกรัสเซียว่าเป็นรัฐสนับสนุนก่อการร้าย ทางด้านเบสฟานชาร์กระบุว่าการระบุรัฐก่อการร้ายในแง่ของคำนิยามตามกฎหมายของสหรัฐมันยังไม่ใช่สำหรับรัสเซีย เธอบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าปัจจุบันนั้นสหรัฐกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการกำหนดสถานะอื่นๆของรัสเซียที่จะเปิดทางสำหรับความเป็นไปได้ที่จะกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรเพื่อที่จะเล่นงานรัสเซียเพิ่มเติม ความเห็นของทางด้าน เบสฟานชาร์กนั้นเนี่ยครับอ้างว่าการตราหน้าดังกล่าวไม่มีความจำเป็นเนื่องจากสหรัฐนั้นกำลังใช้มาตรการการคว่ำบาตรในการที่จะจัดการกับรัสเซียในระดับที่หนักหน่วงอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว มติที่ไม่มีพันธะผูกพันของรัฐสภายุโรปได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภา 494 เสียงคัดค้าน 58 เสียงและงดออกเสียง 44 เสียงโดยในมติเน้นย้ำว่าการโจมตีของรัสเซียต่อประชากรพลเรือนของยูเครนและทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางพลเรือนของยูเครนเทียบเท่ากับอาชญากรรมสงครามและการก่อการร้าย ในร่างมติยังเรียกร้องให้เบลเยียมจัดทำกรอบทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องเทียบเปิดทางให้พวกเขาตราหน้าทั้งประเทศอย่างเป็นทางการว่าเป็นผู้สนับสนุนก่อการร้ายในขณะที่เรื่องดังกล่าวเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน นอกจากนี้มติยังเรียกร้องให้โดดเดี่ยวรัสเซียในระดับนานาชาติอย่างครอบคลุมในนั้นรวมถึงลดความสัมพันธ์ทางการทูตเพิ่มเติมและบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรรอบใหม่อย่างรวดเร็วการติดต่อกันระหว่างบรรดาผู้แทนอย่างเป็นทางการในทุกระดับกับรัสเซียควรคงไว้ในระดับที่น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนั่นคือตามร่างมติที่มีการเน้นย้ำเรื่องนี้ ในขณะที่ทางด้าน เบธฟานชาร์กบอกว่าสหรัฐให้ความสนใจอย่างยิ่งในสิ่งที่ยุโรปกำลังดำเนินการพร้อมระบุด้วยว่ามติดังกล่าวถือว่ามีความ หนักหน่วงอย่างมากอย่างไรก็ตามเอกสารมติของรัฐสภายุโรปในครั้งนี้ส่วนใหญ่นั้นก็เป็นไปในเชิงสัญลักษณ์เนื่องจากมันไม่ได้กำหนดพันธสัญญาทางกฎหมายใดๆเอาไว้แม้แต่น้อย ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นก็ออกมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของรัฐสภายุโรปที่กำหนดให้รัสเซียเป็นรัฐสนับสนุนก่อการร้ายโดยบอกว่ามันเป็นหนทางหนึ่งของตะวันตกที่ใช้อ้างความชอบธรรมในมาตรการบีบบังคับแต่เพียงฝ่ายเดียวกับชาติต่างๆที่พวกเขามองเห็นเป็นศัตรูนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐนั้นเนี่ยครับไม่ยอมเล่นด้วยกับสหภาพยุโรปในการที่จะไปตราหน้ารัสเซียว่าเป็นรัฐสนับสนุนก่อการร้ายพูดง่ายๆว่าสหรัฐนั้นก็ลอยแพยุโรปเป็นที่เรียบร้อยครับ